ขอบพระคุณนะคะสำหรับของฝากจากพี่แอดค่ะ นี่นะคะ ของฝากจากพี่แอดมาดูนะคะ ว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวไอ้นี่เอายาไปให้อุ้มก่อน วิตามินซี กินกับข้าวเอาใส่ข้าวเนาะค่ะ แต่ว่าเผอิญว่าบ่มีข้าวเหนียวก็เลยใส่ข้าวเจ้าบ่ได้ซื้อข้าวเหนียวมากิน นี่นะคะ เอาไปให้อุ้มนะคะ วิตามินซีจ้า สวัสดีจ้าแล้ว จ้า จ้าแล้วขอบพระคุณของฝากจากพี่แอดนะคะ กล่องใหญ่ๆ เป็นอย่างน้อค่ะอืมไก่กระตัดพวกของขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่รักและก็เมตตาครอบครัวอุ้มบุญมีของมาฝาก เรามาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไร ทุเรียนบ่ฮะนั่งบักไงปานนี้บ่แม่นทุเรียนติกินทุเรียนบ่อุ้มอายามาแล้วไอ้ไอ้ <laughs> หนึ่งพวงใหญ่อุ้มกินเป็นบ่เนี่ยนี่นะคะ ให้อุ้มซิมเบิ่งอุ้มกินเป็นบ่สตอตัง สวัสดีจ้าแล้ว มันเป็นบ่นี่ ผักเกษตร อุ้มกินแต่ตอก็เป็นนี่ แม่ การ คือผักเกษตรอะเนาะเพื่อกินเป็น ขอบพระคุณพี่แอนนะคะ สตอ ขอบพระคุณค่ะ อุ้มกินนั่นหน่วยหนึ่งหาเก็บเล่มอยู่นั่นกินเป็นบ่บูสตอ ขอบพระคุณพี่แอดนะคะสำหรับของฝากจ้า สวัสดีพี่เล่น อุ้มสิบออีหยัง บอยิ่งทองบ่บอยิงทองบ่ <laughs> เอาคงเอามาให้คนนะคะ สวัสดีค่ะ เบิ่งกินบ่เป็นดอกคุณ เอาให้อัน หน่วยหนึ่งกินเป็นบ่ ตดเหม็นแล้วนี่ กินสตอ หากินนี่หลี <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณของฝากจากพี่แอดค่ะ กินเป็นบ่ล่ะ สตรอ สตอข่อยละว่าแตะทุเรียน เฮ้ย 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 กินเป็นอยู่ ปุ่นหาเก็บกินอยู่ สวัสดียามเช้าเช้าจ้า บรรยากาศยามมื้อเช้า อย่าดื้อพวกเจ้าอย่าพากันดื้อ จักหน่วยเบิ่งอุ้มกินเป็นบ่สตอก็คือผักเกษตร คือผักเกษตรบ้านเฮาล่ะ นี่ คือผักเกษตรประมาณนู้ พวกนั้นบ่แม่นสิโล สองโลพุ่นติสามโลพุ่นติ เอากินบ่นี่ อุ้ม เอาไปผัดเนาะก็สิแซ่บแกะเอาแต่ข้างในผัด ขอบพระคุณนะคะ อืม ผักกระเฉด <laughs> นะเป็นอะไรเลยเพื่อนไอ้ชอบกิ๊ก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 ตังตังตัง ผักเต็มแห้งค่ะ กินบ่เป็นดอกคุณ จัดการเลย อย่าเว้ายากอย่าเว้ายากป๊าด กินได้เลยคือขิวแห้งแท้ <laughs> หูกินดอกลูกสาว ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ พี่เอสนะคะ ก็คงจะได้แจกเพื่อนๆกินนะคะ แบ่งคนนั้นคนนี้กินเนี่ย เอ้ยแลนไปใส่รถเขาอีกแล้ว ยำเล่นให้คิ้วแห้ง ยำเล่นคิ้วแห้ง วันนี้จะพาแม่ฟ้าใสออกงาน เพิ่นว่าประมาณเจ็ดโมงติ โอ้ยคิ้วแห้ง อยาก อันนั้นก็อยากแจกอยากอีหยัง สวัสดียามเช้าๆนะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า บรรยากาศ โอ้ย เด็กหน่อยกับขี้ดื้อแห้งบึง ขังกงเลย เว้ายาก คุณนาย โอ้แต่ว่ามีคลิปลงมัน เว้ายากแห้งเด็กหน่อย บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ อุ้ยอุ้ยขั้นขั้น เออ อย่าดื้ออย่าดื้อบอกตัง อย่าเว้ายาก อืมอย่าเว้ายากอย่าเว้ายากคุณนาย จมแล้วอุ้ม แต่ละมือจังสี่แหละ เออ เว้ายากคักคุณนาย แล่นไล่รถเพิ่น เดี๋ยวเขาจะถึกไม่ค้อนเขาอีก อยู่เมาะๆแม่ๆก็บ่เป็น แล่นไล่ตะลดเพิ่น <laughs> กินแล้วห้ามเว้ากันแม่นบ่ <laughs> โอ้กินแห้งฉุนแห้ง <laughs> กินได้โดยคือฉุนคักแท้ กินกับส้มตำ รสจืดๆแซ่บลูกเต็มๆสตอ เอาผัดเนาะ แกะเอาแตะในผัดนั่นเอาอีกแล้ว เฮ้ยนักวิ่ง นักกีฬา ทีมชาติ แล่นไล่อีกาแล้วเอางานเขา แล่นไล่นกแล่นไล่อีกา รถจัดจัดวะ <laughs> สวัสดียามเช้าๆนะคะบรรยากาศ ยามมื้อเช้า แล้งอีกแล้วล่ะนี่ ขี้ฟ้าขึ้นสูง ตกอยู่แต่ว่าอาจสิตกบ่พอสิได้น้ำ เบิ่งลักษณะแล้วขี้ฟ้าขึ้นสูงนี่แล้ง ตังเอ้ยมามา สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณสายทอง บรรยากาศยามเช้าเช้า เฮ็ดไหว้แล้วบ่ อุ้ยบ่ได้ไปเลยค่ะมื้อคืนโอ้มื้อวานก็ยากหมดมื้อหมดเว็นเคลียร์ห้องน้ำห้องน้ำน้ำบ่ไหล ท่อตันพากัน กลจน เลยบ่ได้ไปไสบัดนี้พออันสายๆอันค่ำๆมากะ ไปปลูกหญ้าต่อ หญ้าเพิ่นยกร่องให้ มื้อนี้ก็สิได้ไปปลูกหญ้าอีก พันหญ้าพันหญ้าก็สิมาวันที่สิบเอ็ดแต่ว่าหญ้าโครงการเพิ่นแจก มื้อนี้เพิ่นก็สิแจกอีกก็เลยสิได้ปลูกอีกบ่ทันแล้วง่ายดอก เลยบ่ได้ไปหาฮอดเห็ดบ่ได้ไปเบิ่งฮอดนานำเพิ่นยาก นาก็แล้วแต่ลุงสิเฮ็ดเด้อเทื่อนี้ <laughs> ได้กินส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะพี่แลน เพราะว่าลุงเพิ่นเฮ็ดนะเพิ่นก็บอกว่าไปสามซอยอยู่ ทั้งพี่ก็ยากแต่ละมื้อโอ้ยตื่นเช้ามาแต่ละมื้อทั่วสิแล้วธุระก็จนว่าสวย เลยบ่ได้ไปฮอดนา แล้วแต่เพิ่นสิให้กินนะเทื่อนี้บ่ทั้งพี่ก็ยากปลูกหญ้า แต่ละมื้อ <laughs> เอ้ยสิได้เอาข้าว ไปฝากกัน ยากแต่ละมื้อบ่ได้อันนั้น ก็บอกว่าไปสามเขาซอยในเด้อเพิ่นว่า <laughs> เลยบ่ได้ก็จักสิได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้แวะไปบ้านยาก ปลูกหญ้า สวัสดีค่ะ โอ้ มิ่งหลุดเมื่อวานนะได้ยินแต่เป๋าเว้าให้ฟังบ่ฮู้นำเพิ่น <laughs> พี่แลนเพิ่นว่าฮู้บ่ว่ามิ่งหลุดหมู่บ้านน่ะมิ่งหลุดหมู่บ้าน มีแต่เขามาบอกให้ฟังเจ้าของก็ยากอยู่ทางนี้ ยากนำห้องน้ำ <laughs> รื้อใหม่ <laughs> รื้อท่ออันระบายรื้ออันนั้นใหม่ เอาจนว่า <laughs> กลใหม่เนาะกลออกใหม่หมดต่อท่อใหม่หม้องใดมันตัน โอ้ย เพิ่นแต่แรกเพิ่นก็ปล่อยน้ำจากอ่างลิ้นลงลงหม้องเดียวกันบัดนี้ท่อมันน้อยแม่นบ่บัดนี้ทางเทิงมันมีขยะตัน ขยะอันนั้น ใบบักฮุงมันหล่นลงมา ถ้าช้างหลุดเขาเอิ้นแต่รู้ข่าวเฮาซอยได้บ่แม่ค่ายซอยได้อยู่ค่ะซอยเอิ้นหมู่อีก <laughs> เพิ่นก็สิซอยกันนะหมู่ช้างเพิ่นก็ซอยกันล่ะค่ะ บางคนเพิ่นก็บ่ย้านเนาะเพิ่นก็เข้าไป แต่ว่าเข้าไปเฮาก็ต้อง ต้องมีอาวุธมีหยังคือว่าล่ะค่ะ เขาจับช้างคนอื่น อืมแต่เอาหมู่หมู่นำเว้าถึงว่าถ้าแม่นว่าช้างเขาหลุดน่ะนะไปซอยเขาได้บ่ได้อยู่แต่ว่าเฮาก็ต้องมีอาวุธแล้วก็เอิ้นหมู่ไปนำหลายๆซอยกัน ไปคนเดียวก็ก็ย้านแน่อยู่ ขนาดอุ้ม <laughs> ไปไสพ่อใหญ่เสมอ๋อพี่ควรสิกลับแล้วติอ๋อพ่อใหญ่เสมไปส่งขึ้นเครื่องอยู่อันนั้นติอยู่สตึก แต่ขนาดอุ้มขาดมื้อนั้นเขาก็ยัง เขาก็ยังอันบ่กล้าจับคนเดียวติ <laughs> กำลังสิเว้าพื้นผู้ใดกำลังสิเว้าพื้นพ่อใหญ่เขเสมติเขาเว้าพื้นข่อย ของแท้พ่อใหญ่เสม <laughs> โอ้พ่อใหญ่เสมเราคนขยันพ่อใหญ่อูดบ่ได้เครื่องเพิ่นดอกมันแฮงสุดยอด <laughs> สุดยอดแล้วพ่อใหญ่เสมมันก็มันไปเฮ็ดนามาแล้วก็ยังบ่ได้ให้เมียยากมาขี่ช้างย่างอีก โอ้ยถ้าพ่อใหญ่อูดเมื่อยแฮงเมื่อยแฮงอยู่นั่นล่ะเฮ็ดบ่ได้ดอก สุดยอดเนาะ แม่นบ่พ่อใหญ่อูดเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดบ่ได้คือพ่อใหญ่สิม ขยันแฮงอีหลี อุ้ยพ่อ อัน พ่อแม่เพิ่นขยันคือหยังนี่ พ่อใหญ่คูณนี่ก็โอ้ยพ่อใหญ่คูณก็คนมันเด้คือกันขยัน
ตื่นแต่ตีสาม
เออ ตื่นแต่ตีสามเนาะเฮาไปสูบน้ำนอนสูบน้ำตื่นตั้งแต่ตีสามสูบน้ำแล้วก็มันก็สิอยู่ใกล้ๆบ่อขยะ ตีตีสี่ตีห้าเอาขยะไปถิ่มป๊าดเจ้าตื่นยามใดเจ้าจังได้มาเก็บขยะเอาขยะไปถิ่ม
เป็นบ้านแล้ว
ไอ้หยังเนาะเดี๋ยวส่ง เดี๋ยวส่งหยังให้เบิ่งอย่าปากแห้งเด้อ เศร้าโหลดเมื่อยนำเมื่อยอีหลีพ่อใหญ่เสียมนี่สุดยอดคนขยันหมู่พ่อใหญ่คุณตื่นแต่เช้าได้เพิ่นนี่ตื่นตั้งแต่ติ เอาแล้วตื่นแต่เช้าๆเก็บขยงขยะแต่ตีสี่ตีห้าแล้วแล้วเมียบ่ได้ยากนำดอก ไปเซ็นชื่อเรียบร้อยแต่ตีสี่ตีห้า ไปสแกนนิ้ว คนขยันเนาะ
ยังอยู่ในกระลำบาก
<laughs> ขยันอยู่หม้องใดก็ลำบากขี้คร้านคือพ่อใหญ่อูดนี่จังว่า พ่อใหญ่อูดบ่ได้เครื่องเพิ่นเด้อ เพิ่นมันตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพู้นคนมันแฮง พอเรามีรถตั้งหลายคัน อันพ่อใหญ่สิมเว้าพื้นพ่ออันพ่อพ่อใหญ่สิม เรามีโรงสี โรงสีบัดนี้เรามีรถดูดซ่วมสองคนผัวเมีย เราก็ ออกหาเงินซุมื้อ <laughs> คนมันเนาะ รถโรงเรียนอีกทั้งรถดูดซ่วมโอ้ย กลับมาจากอันส่งเด็กน้อยนักเรียนก็ไปหาดูดซ่วม สุดยอดพ่อเขา <laughs> เว้าพื้นเลย เว้าพื้นความดีเพิ่นเนาะเพิ่นแต่ว่าเพิ่นมันอีหลี
โอ้ เราพวกผมไงเด้อ
อืมสตอ
ไปเฮ็ดปลาแดกเด้อ
โอ้ยปลาแดกก็มีเด้อล่ะยังสตอต้องกินแต่กับปลาแดก
มันแซ่บบ่ ป่นก็ได้
กินกับป่น แล้วคนขยันตัวขยันแห้ง หมู่ลุงพูนหมู่นี่อัน พี่น้องเพิ่นมัน ตื่นแต่เช้า จักอีหยัง เราตัวน้อยๆดอกแต่ว่าแข็งแรง <laughs> อิหยังก็ดีบ่หลงสาวเอารถดูดซ่วมไปรับนักเรียน <laughs> อุ้ยเราคนขยันเราไปทั้งผัวทั้งเมียขยันสองผัวเมียนี่แต่กี้เรามีเนาะรถไถ รถไถก็มีได้ รถไถ รถดูดซ่วมรถแล่น เด็กน้อยนักเรียนคนเดียวได้นี่ แต่ว่าอัน รถดำก็มีแต่กี้มีลูกเขยเนาะแล้วก็มีลูกเขย <laughs> พ่อของอันพ่อใหญ่เสียมนะเว้าพื้นเพิ่นนะโอ้ยเราคนขยันนะวะน้ำหมู่บ้านขยันแห้ง ซุมเพิ่นนี่ขยันมีแต่ผู้ขยันขยัน ตระกูลเพิ่นนี่ <laughs> มัน <laughs> แต่ว่ารถดูดซ่วมนี่ดีได้ได้อันมีรายได้ตลอดให้แต่เจ้ามัน <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็สัมปทานเอาเนาะสัมปทานเป็นเขตเป็นเขต ข้ามเขตก็บ่ได้ ซุมื้อแฮ่งตาแพงแล้ว ท่อละร้อย ร้อยยี่สิบบ่ แต่กี้ท่อละร้อย <laughs> ดี โอ้เนาะแม่ค่ายพาเว้าพื้นเด้อ <laughs> โอ้ยเว้าพื้นในความดีของเพิ่นดอกว่าเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นบ่แม่นหยังดอก เราคนมัน ข้อยได้เฮ็ดน้อยๆข้อยก็เมื่อยแล้ว อันนั้นเราลบหน้าลบหลังก็ได้ บ่ได้ยาก สร้างสามตัวเนาะพ่อใหญ่เสียมสร้างสามตัวแล้วก็ยังลบหน้าลบหลังคนเดียวเราเฮ็ดได้ ตัดยงตัดหญ้าโอ้สุดยอดพ่อใหญ่อูดสิเฮ็ดได้บ่จมอยู่นั่นล่ะ เฮ้ย เป็นหยังอุ้มฮะ แดดก็มาไวไวมื้อนี้แดดแห้ง แดดเริ่มออกแล้ว ยามกลางเว็นจั่งซี้แหละค่ะพอพอยามมื้อแลงมา ครึมๆฝนตกมื้อนั้นโอ้ย ถมหญ้าไว้ว่าสิถมค่อยๆก็แดดแห้งยามกลางเว็น ผัดถมแห้งผัดฝนตกดินแจบโอ้ยปลูกยากคือกันได้ปลูกหญ้าพี่น้อง เราจุ่มซื่อๆดอก <laughs> นั่นนั่นนั่นวัยรุ่น ไปอีกแล้ว บ่หูอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆ ไปไปเบิ่งแหน่เพิ่นนั่นไปยังโมง ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณของฝากจากพี่แอดนะคะ เดี๋ยวแม่ข่ายสิต้องขออนุญาตออกจากไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่า จะจะได้ชาร์จแบตแบตบ่ค่อยดีนะคะ ไปใส่กันแม่ข่ายโอ้อันพอดีอันอันทางบ้านพี่บัวเพิ่นสิอัน เอฟ ซี เพิ่นสิพาย่าง ก็เลยว่าจะเอาแม่ฟ้าใสย่างนำเพิ่น ก็เลยให้ไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นไปจักโมงเพิ่นว่าเพิ่นสิพากันแห่ เอาฟ้าใสไปแต่ว่าบ่ได้ใส่แยงดอก ขี่ย่างนำเพิ่นซื่อๆก็เลยให้ไปถามเพิ่นเบิ่งก่อน เพิ่นว่าสิยามเช้า เลยว่าสิชาร์จแบตไว้ก่อนเดี๋ยวจั่งค่อยสิอันนั้น แบต แบตก็อ่อน อ๋อเพิ่นไปใส่บาตรบ่ช่วงเช้าว่าไปใส่บาตร อยู่วัดป่า เพิ่นสิขี่พี่แซมนะอ้อม แต่ว่าช่วงเช้าได้ยินเตว่าสิใส่บาตรอยู่วัดสิไปใส่บาตรอยู่วัด ช่วงเช้า แต่ว่าย่างเพิ่นสิย่างอ้อม ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าช่วงเช้านี่เพิ่นสิไปใส่บาตรก่อนได้ยินนะตื่นแต่เช้าๆไปใส่บาตรได้ยินเตเว้าอยู่เมื่อคืน ก็ขอบคุณพี่แลนนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อที่เข้ามารับชม เดี๋ยวแม่ค่ายขออนุญาตออกจากไลฟ์ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ